เรารู้แหละว่าพันธุกรรมเนี่ยเราคุยกันมานานแล้ว แต่อยากจะแบบอธิบายคนทั่วไปที่อาจจะไม่เห็นภาพชัดว่ามันก็เป็น landscape ของการแพทย์กว้างๆอาจจะไม่ต้องครบทุกด้านก็ได้นะเพราะมันเยอะมาก ว่าแบบคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนการแพทย์ในอนาคตเนี่ยยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวเล่านิดนึงฮะเอาว่าที่ทำอยู่ณตอนนี้แล้วกัน แล้วว่าในอนาคตจะเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยอันหนึ่งที่ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินนะคือเรื่อง น้ำคร่ำเด็ก ในสมัยก่อนเนี่ยฮะ ผมเป็นหมอสูนะเวลาเราเจอทารกพิการ นะฮะเราก็จะ ยุติการตั้งครรภ์นะว่าเป็นดาวน์ซินโดรมเป็นอะไรเงี้ย ในสมัยก่อนสัก20 ปีที่แล้วเราก็เริ่มมีเจาะน้ำคร่ำแล้วดูพันธุกรรมที่ผิดปกติ detect ได้ พอ detect ได้ปุ๊บสิ่งที่เราทำคือยุติการตั้งครรภ์ฮะ ทำแท้ง ทุกอายุครรภ์ณตอนนั้น เพราะว่าออกมาบางบ้านเลี้ยงไม่ได้ โอเค ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยให้เจาะเลือดแม่ ถ้ารู้ว่ามีความเสี่ยงสูงปุ๊บค่อยไปเจาะน้ำคร่ำแล้วก็ยุติการตั้งครรภ์ แต่ณปัจจุบันปีนี้เลยฮะเรามีให้เจาะ เขาเรียกว่า เจาะเลือดแม่เหมือนกัน แล้วดูโครโมโซมของลูก นะฮะตั้งแต่เด็กๆ คือแม่นยำขึ้นนะฮะนี่คือสิ่งที่ทำอยู่ณตอนนี้นะฮะแต่ว่าในฐานะ หมอมีบุตรยากเรา advance ไปกว่านั้นอีก เราเลือกตัวอ่อนฮะสมมติว่ามีบุตรยากเอาเซลล์อสุจิจากผู้ชายเอาเซลล์ไข่จากผู้หญิงมาปุ๊บ ปฏิสนธิในหลอดแก้ว เราเช็คตั้งแต่แรกเลย ว่าตัวอ่อนนี้สมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าตัวอ่อนไม่สมบูรณ์ไม่ย้าย อันนี้step มาอีกขั้นหนึ่งนะฮะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ยังไงก็ลูกเราอะนะฮะอยากแบบ ให้เขาคลอดออกมาเลย แล้วรักษาข้างนอกได้ไหมณปัจจุบันเริ่มมีบางโรคแล้ว ทำ gene therapy เช่นโรคซีดทาลัสซีเมีย นะประเทศไทยก็เริ่มมีแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือ phase ของ สิ่งที่นำความรู้ด้านพันธุกรรมมาใช้นะฮะและในอนาคตมันจะเริ่มมีโรคอื่นๆอีกมากมาย นะแต่ต้องบอกอย่างนี้ เวลาเราเป็นโรคเนี่ยมันประกอบด้วย 2 อย่างใหญ่ๆ อย่างแรกคือเรื่องของพันธุกรรมเกิดมา อันที่ 2 คือสิ่งสภาพแวดล้อม นะ genetic กับ epigenetics นะฮะ epigenetics เนี่ยเราปรับได้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนอนเร็วกินอาหารดี แต่บางคนเกิดมาพันธุ์ไม่ดีอ่ะจะทำยังไง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอนาคตฮะที่จะมา ช่วยนะในการ edit ตั้งแต่ต้นประเด็นคือ มันจะเหมือนกับหนังเรื่องกัตตาก้าฮะผมคิดว่าหลาย ๆ ท่าน ทันฮะแต่ก็คิดว่าหลายท่านไม่ทันเช่นเดียวกันฮะเพราะดูจากสายตานี่เรื่องอะไรนะ ทันไหม
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ทันเหรอคือเรื่องนี้แบบดังมากอะสมัยก่อน นะฮะคือหลักการคือเลือกแต่พันธุ์ดีพันธุ์ไม่ดีเนี่ยคุณเป็นชนชั้นแรงงานในสังคมคุณไม่สามารถ มีหน้าที่การงานที่ดีในอนาคตได้ แต่ว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ย สรุปว่าโอ้โหพูดแล้วขนลุกนะฮะ ต่อสู้กับพันธุกรรมของตัวเองนะฮะทำให้ตัวเองมีความสามารถขึ้นมาจนได้ไปเป็นนักบินอวกาศ ในนั้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คนที่พันธุ์ดีเนี่ยเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะตอนนั้นก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ ก็สรุปว่าก็พ่ายแพ้กับอุบัติเหตุไปแล้วก็ฆ่าตัวตายไปเพราะฉะนั้นสรุปว่ามันก็เป็นในอนาคตเนี่ยนะฮะเราคงบอกไม่ได้อะว่าสุดท้ายเราจะเลือกพันธุ์ขนาดไหนแล้วก็ทาง เอติกเนี่ยเขาจะยอมหรือเปล่านี่ก็ถกเถียงกันอยู่เรื่อยมาฮะกลับมาเอาที่ใกล้ตัวที่สุดว่าแค่ ทำเด็กหลอดแก้วจะเลือกผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ประเทศไทยทำไม่ได้นะฮะผิดกฎหมาย บางประเทศทำได้บอกว่าเป็น family balancing ลูกคนโตผู้ชายลูกคนต่อมาผู้หญิงอันนี้ทำได้เพราะนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันนั้นกลับมาคือว่าเข้ามาแน่เข้ามาแน่ฮะ แล้วเราจะได้ใช้หรือเปล่าส่วนตัวผมก็ว่าได้ใช้แน่แต่ว่าในเรื่องอะไรนะครับอย่างหมอสูก็จะดูเรื่องนี้เป็นหลักแต่ในอนาคตก็จะมีเรื่องของ AD Alzheimer disease เนี่ยฮะที่เป็นโรคที่เราแบบ โหอันนี้ส่งต่อให้เลยนะฮะนี่ส่งต่อให้เลยเดี๋ยวให้คนมาพูดเรื่อง Alzheimer disease เราบอกว่าโรคแห่งความเสื่อมอะทำยังไงให้เสื่อมช้าลงเสื่อมน้อยลงซึ่งจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงมา
ค่ะ
4,000 ปีนะฮะคนเราอยากอายุยืนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยทำไมเรามีแบบไปหาบัวหิมะตั้งแต่เมื่อ หลายพันปีที่แล้วเนี่ยทำไมฮิตเลอร์ต้องการหาความเป็นอมตะทำไมอียิปต์เหมือนเดิมฮะนี่คือสิ่งที่เรา ต้องการเหมือนเดิมนะแก่ยากตายดีอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
ก็เนี่ยฮะส่งต่อให้ครับ
โอเค
ชอบเนื้อหาความรู้แบบนี้ แนะนำอ่านหนังสือ bestseller ของหมอเอ้ว หนังสือวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์การแพทย์ มีวางจำหน่ายแล้ว 9 เล่ม สั่งซื้อได้ที่ร้าน Official ของชัชพลบุ๊ก ทั้งใน Shopee Lazada และ Line Shopping กดลิงก์ด้านล่างนี้เลย